โอ้โห หัวน้ำสวยมากครับผม ปิดตาสวยมากนะครับ ดูครับโอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ฮะ มันสวยมากนะครับโอ้โหก้อนเบิ่มเทิ่มเลยครับ โอ้โหมันใหญ่สุดๆเลยครับผม นี่ครับ น่าเสียดายนะครับมันฉีกไปหน่อยนึงนะครับผม ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับนคร Channel นะครับผม ก็วันนี้ก็ยัง ออกมาหาผึ้งเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ ก็มาป่าแถว แม่น้ำมูลนะครับจะเป็นป่าลักษณะอย่างนี้นะครับป่ายูคานะครับผม มาเที่ยวนี้นะครับไฟไหม้เกือบหมดนะครับผม ก็เหลืออยู่บ้างนะครับพอเหลืออยู่บ้างนะครับเดี๋ยว จะลองหาดูนะครับว่าจะพอมีบ้างไหมนะครับผม นี่ครับจะเป็นป่าลักษณะอย่างนี้นะครับผม ป่ายูคานะครับแล้วก็ มีไม้อื่นแซมนะครับ ไหม้ไปเยอะเลยนะครับผม นี่ครับจะหาบริเวณนี้นะครับเคยมีนะครับผม ก็โอเคครับผมลองค้นดูนะครับ นี่ครับหลังจากเดินเข้ามาแป๊บเดียวนะครับเจอ มิ้มนะครับ นี่ครับรังสวยเลยครับผม เดี๋ยวผมจะตัดเอาไปไว้รถก่อนนะครับผมเพราะว่าเดินเข้ามาแป๊บเดียวเองนะครับ ห่างจากรถไม่กี่สิบเมตรเองนะครับ นี่ครับรังสวยเลยครับผม ตัดครับผม ใช้แค่นี้พอนะครับหญ้าแฝกนะครับผม เป็น ใบหญ้าแฝกแห้งนะครับ น่าจะได้ขึ้นนิดนึงนะครับผม นี่ครับผมเป่าควันใส่แล้วนะครับผม โอ้โห น้ำสวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห หัวน้ำสวยมากครับผม ปิดตาสวยมากนะครับ นี่ครับใช้ไม้เขี่ยดูนะครับ โอ้โห ตัดดีกว่าครับ โอ้โหครับ สุดๆไปเลยครับผม นี่ครับ ผมขอหมดเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขายยกรางเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ฮะ มันสวยมากนะครับ โอ้โห ก้อนเริ่มเทิ่มเลยครับ โอ้ใหญ่กว่าแขนผมอีก ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเอาไปไว้รถนะครับ นี่ครับ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ หวังว่าจะไม่มีมือดีมาเอาไปนะครับผม นี่ครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ผมเดินมาเจอ ผึ้งทิ้งรังนะครับ โอ้โห นี่ครับ ทิ้งรังเฉยเลยครับผม ไม่รู้สาเหตุเกิดมาจากอะไรนะครับ ดูครับ น้ำผึ้งก็ยังมีนะครับ ตัวอ่อนก็ยังเต็มเลยนะครับผม นี่ครับผม โอ้น้ำผึ้งยังมีเลยนะครับ แบบนี้ผมเจอไม่ค่อยบ่อยนะครับ แต่ก็พอเจอบ้างนะครับผม อาจจะเป็นเพราะมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นปกติเขาจะเก็บไปหมดเลยนะครับ นี่เขาไม่เอาเลยนะครับผม โอ้โห ก็น่าเสียดายนะครับ ผมไม่เอานะครับ ผมไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ด้านนี้หัวแตกไปหน่อยนึงนะครับ ดูครับเห็นน้ำหวานไหมครับ ตัวอ่อน ก็เยอะอยู่นะครับผม น่าจะทิ้งรังไป 4-5 วันได้นะครับ แต่ผมเห็นมดนะครับมดเพียบเลยครับผม อาจจะมาทีหลังหรือยังไงนะครับ เป็นมดแดงนะครับผม นี่ครับ กำลังเจาะกินตัวอ่อนเลยนะครับ โอ้เป็นน่าเสียดายครับผม ไม่มีคนกวนแน่นอนครับเพราะลึกมากนะครับผม นี่ครับค่อนข้างจะรกเลยนะครับไม่มีรอยคนเข้ามาด้วยครับผม นี่ครับโอ้โห มุดเหนื่อยเลยนะครับ สายๆแบบนี้ตัวไม่ออกนะครับไม่ได้ตามตัวนะครับนี่คือผมเดินหาเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมไปต่อครับ เจอมิ้มอีกแล้วครับผมโอ้โหรังใหญ่มากครับรังนี้ โอ้โห ผมมองไกลๆนึกว่าผึ้งนะครับผม ไม่ใช่ผึ้งนะครับเป็นมิ้มนะครับโอ้โหรัง ใหญ่มากนะครับโอ้โหดูครับ โอ้ยาวเป็นศอกเลยครับผม ดูครับ โอ้มันใหญ่จริงๆครับ ขนาดรังเมื่อกี้ที่ผมตีนะครับรังเล็กๆแดงหัวน้ำ ก้อนใหญ่มากนะครับไอ้นี่ดูครับโอ้โหขนาดยังไม่เห็นนะครับ เห็นแค่เขารางนะครับ ดูครับผมโอ้โห โอ้ใหญ่จริงๆครับ รกจัดเลยครับผมดูครับ ผมจะขึ้นไปตัดยังไงนี่ แบบนี้เอายากนะครับ รังอาจจะ หัวน้ำอาจจะแตกนะครับอย่างนี้นะครับ ดูความรกครับผมโอ้โห มองมาไกลๆนึกว่าผึ้ง หมกพุ่มไม่ใช่นะครับเป็นมิ้มนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอานะครับ ครับโอ้โห แตกจนได้ครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับไม้สอดเยอะเลยครับผมขึ้นมามันฉีกนะครับผม โอ้โหหัวใหญ่มากนะครับน่าเสียดายนะครับ นี่ครับฉีกครับผม โอ้ฉีกออกไปเลยนะครับ นี่ครับไม้มันสอดนะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดนะครับผม โอ้ดูครับมันใหญ่มากครับผม ก็เอาน้ำแหว่งไปหน่อยนึงนะครับ โอ้โห ดูครับโอ้โหครับ อลังการมากครับผม โอ้โหมันใหญ่สุดๆเลยครับผม นี่ครับ น่าเสียดายนะครับมันฉีกไปหน่อยนึงนะครับผม ติดอยู่บนนู้นนะครับผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยไว้ให้เขากินนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากครับ นี่ครับต้องมุดหาแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหรกมากนะครับผม ต้องหมอบต้องคานเข้ามาเลยนะครับ เจออีกแล้วครับผม นี่ครับถ้าหาแบบนี้เจอนะครับ โอ้โหใหญ่อีกแล้วครับ นี่ฮะโอ้โห โอ้โหใหญ่ครับผม นี่ครับโอ้โห ใหญ่อีกแล้วครับ นี่ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับโอ้โห โอ้โห นี่ครับรกมากนะครับผม โอ้น่าจะยื้อไม่ถึงนะครับ นะครับ ไม่ถึงนะครับ โอ้โห ถ้าขึ้นนี่อาจจะฉีกนะครับ ลองดูครับผม ยังไงก็ต้องเอานะครับ ไม่รู้ว่าผมจะตัดได้หรือเปล่านะครับอยู่กิ่งใหญ่ด้วยนะครับผม โอ้โหกรรไกรผมไม่ดีด้วยนะครับ ลองดูครับผม โดนควันแล้วครับ แบบนี้ขึ้นไปได้ครับผม โอ้ไม่รู้จะขึ้นยังไงด้วยครับผม โอ้โห ดูครับ ขึ้นไปนี่ก็กลัวแตกนะครับ ยังไงก็ต้องลองดูครับ นี่ครับ รังนี้ได้มาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเอายากมากนะครับรังนี้ นี่ครับรังฉีกออกนะครับ แบบนี้ผมจะเอาไว้นะครับ ผมไม่เอาไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวค้างไว้แถวแถว รังเดิมนะครับ ครับ สวยสดงดงามมากนะครับ แตกนะครับแตกเหมือนเดิมนะครับนี่แหละครับเหตุผลที่ผมไม่ค่อยจะ เอามิ้มนะครับผมทำแตกทุกรังเลยนะครับ มือหนักนะครับผม ก็โอเคครับผมดูต่อครับ เจอมิ้มอีกรังแล้วนะครับ นู่นครับผมโอ้ รังนี้ผมเอาไม่ได้นะครับผมลืมมีดนะครับ ผมขึ้นไปไม่ได้นะครับกิ่งเล็กๆเองครับผม โอ้โหเล็กมากนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับผมลืมมีดได้ไงไม่รู้นะครับ นี่ครับดูครับ โอ้โหอยู่กิ่งนู่นเลยครับ ไม่กล้าขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยว คราวหน้านะครับถ้าไม่หายเดี๋ยวผมเอามีดมา น่าจะตัดตรงนี้นะครับผม พอมันขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็โอเคครับผมน้ำหมดพอดีนะครับเดี๋ยวผม กลับไปรถนะครับแล้วก็ น่าจะกลับนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ